ทุกคน ก็มาพบกับอาจารย์แอปนัชชานันพยากรณ์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับช่องทางของ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งแล้วนะคะ EP นี้เราก็เดินทางกันไปถึง EP ที่ 31 แล้วนะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าภายในปี 2562 ปีนี้ จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมนะกรี๊ดมากๆเลยใช่ไหมคะกับหัวข้อนี้เพราะว่า หลายๆคนโสดมานานแล้ว หลายๆคนเลิกกับแฟนมาปีที่แล้วแล้วแบบเฮ้ยไม่มีวี่แววเลยอยากมีแฟนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้อ่ะ EP นี้จะมาให้คำตอบกับคุณนะคะใน Pick a Deck นะคะว่าปี 2562 ปีนี้เฮ้ยจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมวะโหยรอนานมากเลยอยากมีอะไรอย่างนี้โน่นนี่นั่นนะคะEP นี้ก็จะมาให้คำตอบนะคะที่แท้ทรูนะคะว่าคุณจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมมาลุ้นกันก็มีทั้งหมด4 deck ให้เลือกเหมือนเดิม deck ที่1 Rider Waite ของอาจารย์ขุนทองนะคะซองดำนะคะ deck ที่2สยามทาโร่จักจักวงวง deck ที่3คุณพี่บอสติเซลริมาอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะ นางติดใจนางอยากมาแบบมาลงทัณฑ์ทุกคนนะคะ <laughs> แล้วก็ deck สุดท้ายเลยค่ะ Universal Goddess Tarot นะคะก็ทั้งหมด4 deck เช่นเคยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาเริ่มกันตั้งแต่ deck ที่1เลยโอเคขออนุญาตเก็บ ทุกท่านออกไปก่อนนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ฉากล่ม <laughs> โอเคเก็บก่อนเด้อ เรามาดูกัน deck ที่1มาดูกัน deck ที่1นะคะ Rider Waite เป็นยังไง ปีนี้ จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนใหม่นะ ปี2562นะคะ มาดูกันเลย ใบแรกได้10เหรียญนะคะ ใบที่2ได้10ดาบจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมปี2562ปีนี้ ใบที่3ได้แฮงแมน และใบที่4ได้ไพ่5เหรียญ ชาว deck ที่1ค่ะ deck ของอาจารย์ขุนทองนะคะไรเดอร์เวทนะคะไพ่ขึ้นมาว่าปีนี้ จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมหน้าไพ่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า ยังไม่มีค่ะก็คือปีนี้ก็ เป็นปีที่แบบว่าเรื่องความรักยังไม่ work เนอะโหดาบเต็มหลังเลยสุดฤทธิ์สุดเดชมากคนโสดก็อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งรีบไปแบบ อยากมีหรืออะไรปีนี้ยังไม่ใช่โชคของคุณในเรื่องความรักนะคะก็ให้ทำงานเก็บเงินอย่างเดียวจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้ามีปีนี้นะถ้าสมมติปีนี้คุณมีแฟนนะคุณจะแบบ คุณจะแบบไม่มีตังค์ <laughs> มันขึ้นแบบอย่างเงี้ยเลยอะถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ย ไปมีแฟนหรือมันเหมือนเป็นการหาเรื่องใส่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเลยอะมันจะทำให้คุณทุกข์หนักกว่าเดิมแล้วจะทำให้การเงินคุณร่อยหรอเพราะแฟนที่จะเข้ามาปีนี้ด้วยก็ แอปมองว่าอย่าเพิ่งมีเลยดีกว่านะคะก็ สำหรับปี2562ปีนี้ก็เน้นทำงานเก็บเงินไปก่อนนะคะสำหรับชาวเด็กที่1นะคะก็ปีนี้ยังไม่มีแฟนนะคะเป็นตัวเป็นตนก็ประมาณนี้เด้ออ่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเด็กที่1จบแล้วเด้อ ผิดมุมจบแล้วเด้อ ต่อไป เด็กที่2สยามทาโร่นะคะจักจักวงวงนะคะ เรามาดูกันว่าจักจักวงวงของเราจะให้คำตอบอย่างไรนะคะ ว่าปี2562นี้คุณจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหม นะคะ ใบแรกเลยได้ไพ่ สี่ดาบ ใบที่สอง ได้ไพ่สเตรน ใบที่สามได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ และใบที่สี่นะคะได้ไพ่ The Moon ปี2562ปีนี้ นะคะชาวเด็กที่สองเด็กสยามทาโร่เด็กจักจักวงวงของเรา จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหม ไพ่ขึ้นประมาณว่า แอปมองว่าอย่างนี้ค่ะแอปมองว่า อาจจะมีแต่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์แบบคลุมเครือ แบบไม่รู้ ต้นสายปลายเหตุไม่รู้ว่าตกลงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณว่ามีเข้ามานะแต่ทุกข์ เป็นแฟนที่เข้ามาแล้วแบบ <laughs> ทำให้เราเครียดอะพอเดอะมูนขึ้นนะเหมือนมันจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าได้ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ คือมาแบบไม่ดีอะมาเป็นเชิงแบบ มามาหายหายคุยคุยหายหาย บางทีก็มารักเรามากเลย อยู่ๆก็หายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนเฮ้ยไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเอากูอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบปีนี้นะก็แบบเป็นประมาณแบบเปิดเปิดปิดปิดมามาไปไปก็ แอปมองว่าน่าจะแบบไม่ค่อย work อะ ถ้าสมมุติว่า มีเข้ามาก็ดูดีๆหน่อยอะค่ะว่า จะยังไงอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจให้ดีเพราะว่าปีนี้ดวงความรักยังไม่ค่อย work ถ้าคิดจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนก็ยังไม่โอเคนะคะแต่มีแนวโน้มว่าจะมีอะแต่ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนเป็นในลักษณะแบบเป็นแฟนแบบ choice อะเป็นตัวเลือกหรือเป็นเหมือนเขายังไม่ได้คิดจริงจังกับเราขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย ก็มีคุยคุยเนอะประมาณนี้มากกว่าแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะนี่ก็คือคำตอบของ deck ที่2นะคะ ต่อไปมาต่อกันเลยที่ deck ที่3นะคะ deck ที่3บอตติเซลลินะคะอันนี้นี่ มาดูกันว่าปีนี้จะมี ปี2562นี้จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมนะคะ ใบแรกได้ไพ่5ดาบค่ะ ใบที่2ได้ไพ่7ไม้เท้า ใบที่3ได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ และใบที่4นะคะ ได้ไพ่9เหรียญนะคะโอ้ยตายแล้ว สำหรับชาวเด็กที่3บอตติเซลลีนะคะ เขาบอกว่าปีนี้ เป็นปีแห่งการอยู่คนเดียวเป็นโสดแล้วรวยค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะโสดแล้วจะทุกข์นะเว้ยมันเป็นไพ่โสดแล้วรวยอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขที่แท้ทรูนะคะก็คือแบบ ก็ไม่ได้แคร์ไพ่ขึ้นเหมือนแบบ ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องมีแฟนไหมจะ ต้องมีความรักหรือเปล่าเป็นตัวเป็นตนไม่แคร์ค่ะคือสำหรับบอตติเซลลิกองเนี้ย นะคะเน้นทำงานเน้นเก็บเงินอย่างเดียวจริงๆคือแบบมีความรู้สึกแอบมีความรู้สึกว่าชาว deck เนี้ยยังไม่ค่อยศรัทธาในความรักเท่าไหร่ยังอาจจะเคยเจ็บมาในปี61นะคะอาจจะโดนทำร้ายจิตใจมาแสนสาหัสก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครในปีนี้ก็ยังอยู่คนเดียวอยู่ค่ะชัดเจนมากเลยปีนี้9เหรียญแต่อยู่คนเดียวแล้วรวยเวอร์นะคะคล้ายๆ deck ที่1ค่ะก็คืออยู่คนเดียวแล้วมีเงินนะคะก็ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะสำหรับ deck นี้นะคะ อ่ะ บอตติเซลรีไปแล้วเด้อบ๊ายบายอ่ะต่อไป deck สุดท้าย Universal Goddess Tarot นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กเนี้ยจะให้คำตอบยังไงกับคุณนะคะว่าในปี2562ปีนี้ จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมนะ ใบที่หนึ่ง ได้ไพ่10เหรียญ ใบที่สองได้ไพ่6เหรียญทำไมมีแต่เหรียญวะ ใบที่สาม ได้ไพ่7ดาบ โอ้เสียงไปไหนแล้ว แล้วใบสุดท้าย ใบสุดท้ายได้แฮงแมนค่ะ ชาว Universal Goddess Tarot นะคะเด็กสุดท้ายปีนี้จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหม แอปจะบอกอย่างนี้ค่ะ <laughs> คือแบบว่าชาวเด็กสุดท้ายถามว่ามีไหมมันมีเข้ามาค่ะแต่เป็นลักษณะแบบ อารมณ์แบบ เห็นคุณเป็นตัวเลือกเห็นคุณเป็นช้อยเหมือนกัน นะคะแล้วก็แบบ เข้ามาแบบทำให้คุณเครียดหนักกว่าเดิมอีกอะเพราะฉะนั้นถ้ามีเข้ามาก็พิจารณาวิเคราะห์ดูดีๆนะคะว่าควรจะคบไหมพยายาม ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดคุยนานๆหน่อยนะคะอย่าเพิ่งแบบรีบไปตกลงปรงใจอะไรกับเขานะคะเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าปีนี้จะเจอคนรักแบบมาหลอกลวงนะคะมาแบบไม่จริงใจมาแบบเป็นเชิงมีเจ้าของแล้วหรือมาเชิงแบบ มาเชิงเหมือนกับว่ามาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ชัดเจนกับเรา อาจจะมีเป็นตัวเป็นตนเขาอาจจะมีแฟนแล้วแล้วก็มาหลอกคบเรา อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีอยู่คนเดียวดีกว่านะคะสำหรับปี2562ปีนี้สำหรับชาว Universal Goddess Tarot นะคะก็เหมือนเดิมค่ะอยู่คนเดียวแล้วมีเงินค่ะ10เหรียญนะคะก็เป็นการแนะนำจากไพ่ชุดนี้นะคะก็แอปก็จะมองว่ามีค่ะมีแฟนแต่เข้ามาไม่ค่อยดีมาแบบเป็นแนวหลอกยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะก็อันนี้ก็คือคำตอบของชาว Universal Goddess Tarot นะคะสำหรับนี้นะคะก็ จบแล้วนะคะสำหรับ EP ที่31ภายในปี2562ปีนี้จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ แอปก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามคลิปนี้มันก็จะเร็วนิดนึงอะค่ะเพราะว่า มันเป็นคลิปที่แบบสั้นๆนะคะก็ ก็ยังไงต้องขออภัยนะจุดนี้ด้วยคือก็อยากจะทำให้มันยาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีว่า แอปอะ คือมีภารกิจนะคะ <laughs> คือเหมือนแบบว่าอาจจะต้องรีบไปทำธุระต่อนะคะก็ยังไงก็แอปก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะใครมีหัวข้อ Pick a Card Pick a Deck อะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะแอปจะเอาไปทำให้ทุกท่านเลยนะคะก็ EP นี้แอปขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับฟังและติดตามต้องขออภัยในความที่แบบมันรวดเร็วมันกระชับมากเกินไปนะคะก็ต้องขออภัยจริงๆพอดีแอปมีธุระนะคะก็ แต่ก็ขอให้ทุกท่านแบบให้อภัยแอปด้วยนะคะเดี๋ยวจะพยายามทำแบบให้ละเอียดกว่านี้นะคะก็ยังไงแอปขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ